สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับคลิปนี้เนี่ยมาอยู่กันในช่วงของ Bitcoin Morning Update นะครับก็จะเป็นอัปเดตนะครับราคาของกราฟ Bitcoin เนี่ยประจำวันที่ 19 นะครับเดือนสิงหาคม 2565 โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดอยู่ประมาณ 2 ตัวด้วยกันเพราะว่าเราอยากจะให้ช่วงนี้มันกระชับเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมเองอาจจะทำได้บ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะพูดทุกกราฟเลยก็อาจจะทำบ่อยไม่ค่อยไหวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดู 2 ตัวหลักนี้กันก่อนนะครับตอนนี้เราก็จะมาดู Bitcoin นะครับในส่วนของ Bitcoin วันนี้นะก็ต้องบอกว่ามีการตกค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนี้ลงราคาลงมาต่ำกว่า 23,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่านะช่วงนี้นะครับเนาะจะเป็นจุดที่มีการเบรกนะครับ pattern ที่เป็นคือต้องบอกว่าลักษณะตอนนี้คล้ายๆจะเป็นลักษณะของ wedge นะครับที่เป็น wedge ในกรอบเล็กนะครับนี่จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่เนาะจะเป็น wedge ในกรอบเล็กนะครับแล้วก็จะเป็นภาพรวมของ pattern ที่เป็นเขาเรียกว่าแฟตในภาพใหญ่นะครับ นี่เนาะแฟตในภาพใหญ่นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูนะทีเนี้ยไอเรื่องของการ break wedge ในกรอบเล็กเนี่ยนะครับคือเบรกชุดนี้เนี่ยเราเคยมีพูดไปแล้วนะครับใน Facebook นะครับที่ผมทำไว้อยู่เนาะก็เนี่ยครับมีเตือนไว้แล้วนะว่าตอนนี้อันนี้ที่เตือนคือวันที่17นะครับคือเมื่อ2วันก่อนคือก็บอกไว้แล้วว่าไอ้กราฟเนี่ยตอนนี้ราคามันหลุดแนวรับของมันที่มันควรจะเป็นแล้วนะในเทอมระยะสั้นเนี่ยนะครับระยะราคาจะไหลต่อได้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเห็นเลยว่าจุดที่มันเบรกลงมาเนาะนี่ครับ นี่ก็จะเป็นจุดโซนนี้ จุดโซนนี้นะครับ เนาะจากนั้นราคาก็วิ่งมา sideway อยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตกลงต่อวันนี้ก็ลงหนักนะครับอ่ะทีนี้ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มันจะตกลงไปถึงไหนนะครับมีแนวรับตรงไหนบ้างนะครับก็ เรามาดูภาพรวมกันแนวรับตอนนี้ที่มองว่าน่าจะเอาอยู่นะครับก็คือตรงไหนเอ่ยจะมีโซนบริเวณนี้นะครับโซนบริเวณนี้คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแท่งแรกก่อนที่ลงมาแตะ นะครับ นี่เนาะน่าจะเป็นจุดบริเวณแรกก่อนที่น่าจะลงมา test นะครับก็คือประมาณราวๆ 22,025 นะครับคิดว่าน่าจะลงมาถึงได้นะเนี่ยโซนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็ ดูค่อนข้างจะน่ากลัวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของล่าสุดเนาะที่ CPI ของอังกฤษค่อนข้างจะปรับตัว เรียกว่าอัตราเงินเฟ้อคือสูงสุดในรอบ 40 ปีนะครับแล้วก็มีเรื่องของ สงครามเนาะที่แบบมันอาจจะไม่ใช่ว่าสงครามแบบเต็มรูปแบบแต่เป็นสงครามแนวเชิงจิตวิทยาอะไรกันก็หึ่มๆระหว่างอเมริกากับจีนใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็หึ่มๆพอสมควรนะวันนั้นใครยังไม่ดูไลฟ์ไปดูไลฟ์ได้มีพูดเรื่องนี้เอาไว้แล้วนะครับทีนี้อ่ะ เบื้องต้นคือน่าจะลงมาโซนนี้ก่อนเนาะลงมาโซนนี้ก่อนนะครับนะในส่วนตรงนี้แล้วก็อาจจะดูว่ามีโอกาสเล่นเด้งเล่น rebound ไหมแต่ในภาพใหญ่นะครับผมอยากจะซูมเอาออกมาสัก4ชั่วโมงหนึ่งในภาพใหญ่เนี่ยโดยส่วนตัวนะตอนนี้ที่เรามองกันอยู่มันจะเป็นในส่วนของ pattern ที่เรียกว่า pattern flat นะครับ pattern flat เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ คือเป็นธงใช่ไหมครับเป็นธงเนี่ย ครับเป็นธง กรณีของ pattern flat หรือว่า bear flat เนี่ยที่เขาเรียกกันก็คือจะเป็นลักษณะของการที่กราฟนะครับมีการวิ่งขึ้นนะครับ แบบยก high ยก low นะแต่ไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่ไม่ค่อยมีแรงนะแต่ไม่ค่อยมีแรงหมายความว่าวิ่งขึ้นด้วยการที่แบบว่าไม่ได้แบบมีความมั่นใจในตลาดที่มากนักนะครับอย่างเงี้ยมันส่งผลว่าถ้าเกิดว่ากราฟนะมันมีการหลุดนะครับในส่วนของตัว trend line กรอบล่างลงมานะครับก็อาจจะส่งผลให้ราคาเนี่ยลงต่อได้แบบสักระยะเลยนะครับสักระยะเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับที่ต้องดูไว้นะครับทีนี้เรามาดูในเชิง Elliott บ้างนะครับ Elliott Wave ตอนนี้เนาะเรานับไว้ยังไงบ้างในเชิงของ Elliott เนี่ยนะครับก็ เนี่ยครับในเชิงของ Elliott เนาะก็จะมีที่เรามองกันไว้นะครับตรงนี้จะเป็นขึ้น 1 2 3 4 5เนาะซึ่งก็จะมองจบไปแล้วนะครับนี่1 2 3นะครับ4 5นะครับลักษณะที่ลงมาอยู่ตอนนี้คือเป็นการลง A B C เนาะนะครับ A B C A B C นะครับแล้วก็ชุดเนี้ยที่เป็นชุดลงมาก็จะเป็นลักษณะชุดขา C นะครับที่กำลังลงอยู่ตอนปัจจุบันเนี่ยจะลงในรูปแบบของ small x wave คือลง A B C X นะครับแล้วก็ชุดนี้เป็น A นะครับแล้วก็ B แล้วก็ C ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ wave ที่นับยากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ label อันนี้ก่อนแน่ นี่คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ wave ที่นับยากมากๆเลยคือชุดนี้ครับชุดเนี้ยเอาจริงๆคือผมนับไม่ถูกเหมือนกันคือผมกว่าจะรู้ว่ามันคืออะไรตอนแรกก็คิดว่าเป็น large x wave ไหมคือเป็น A B C X A B C X A B C หรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นรูปแบบ complex wave หรือเปล่าเพราะว่ากราฟค่อนข้างจะวิ่งแบบขึ้นมามีนัยสำคัญเนาะหรือว่าจะเป็นตอนนี้มันก็จะมีรูปแบบหนึ่งที่ทางต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณลูกเพจผมประมาณหนึ่งก็คือเขามองว่าเอ้ยจริงๆมันมีอีกรูปแบบหนึ่งพี่แชมป์คือมองเป็นแบบนี้นะครับเป็น A นะครับ B และชุดนี้เป็น C ไปเลยแต่ว่าชุดขา C ที่ขึ้นมาตรงนี้ครับลักษณะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น diagonal นะครับ2 3 4 5 diagonal คืออะไรครับ diagonal คือกราฟที่มีการวิ่งนะครับขึ้น1ยาวที่สุดนะขึ้น3ยาวรองลงมาแล้วก็ขึ้น5สั้นที่สุดเป็นลักษณะการวิ่งแบบลิ่มนะครับนี่เนาะเป็นลักษณะการวิ่งแบบลิ่มซึ่งพอเรามาตีเส้นกราฟนะครับก็จะเห็นว่า มันก็เป็นการวิ่งแบบลิ่มจริงๆนะนี่ เห็นปะเนี่ยตั้งแต่ชุดนี้ถึงโซนเนี่ยเป็นการวิ่งแบบลิ่มจริงก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงแล้วตอนนี้ก็คือหลุดลิ่มลงมาแล้วนะครับหลุดลิ่มลงมาแล้วนะครับดังนั้นปัจจุบันเนี้ยนะครับถ้าเราจะมองเนาะคือเราจะมองยังไงต่อถ้าเราจะมองว่ากราฟมันจะลงลักษณะขา C ตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยคือมองไงต่อครับมองว่าชุดนี้ที่วิ่งลงมาเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของคลื่นหนึ่ง ย่อยนะครับ นี่เนาะชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของคลื่นหนึ่งย่อย ลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้น2ย่อยนะครับ เพื่อลง3 4 5ต่อ แบบนี้ นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสละสำหรับคนที่จะเปิดสัญญาณ short นะครับเปิดสัญญาณ short นะก็ อันนี้เป็นกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะผิดก็ได้ นะแต่ว่ากรณีนี้จะผิดก็ต่อเมื่ออะไรครับกรณีนี้จะผิดก็ต่อเมื่อกราฟเนี่ยมีการวิ่ง เกินหัว C นะครับเนาะก็จับตาดูนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังรู้สึกว่าอย่างช่วงนี้ให้ผมเปิด short มันเกิดริมมาเนาะเปิด short เลยไหมตอนนี้ผมยังรู้สึกผมยังกำมือเฉยๆอยู่นะครับกำเงินไว้เฉยๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ากราฟมีการ rebound ขึ้นไปจริง นะครับตรงนี้เนาะถ้ากราฟมีการ rebound ขึ้นไปจริงสิ่งที่ผมมาทำคือผมอาจจะแบ่ง BTC ของผม นะครับแบ่ง BTC นะจำไว้นะไม่ใช่แบ่ง USDT นะครับแบ่ง BTC ของผมเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้เนาะผมถือ BTC ไว้ประมาณหนึ่งนะครับ ผมจะแบ่ง BTC ของผมเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้เอาทั้งหมดสัก 10% พอนะครับสัก 10% ของพอร์ตพอคือสมมุติว่าพอร์ตผมมี 100% นะครับ พอผมมี 100% ใช่ไหมผมจะแบ่งมา 10% เนาะแสดงว่าไอ้พอร์ตที่ผมเก็บออมไว้มันก็จะมี 90 ใช่ไหม คือผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมยังไม่อยากจะเทรด ขาลงอะไรมากแต่ผมอยาก hedging ความเสี่ยงนะครับผมก็จะแบ่งไอ้ 10% เนี้ยนะครับ 10% นี้นะมา hedge โดยการที่ผมเอา 10% เนี้ยไปคูณ leverage 10 ครับ ถูกปะก็จะกลายเป็น 100% นะแล้วก็จะเอาไอ้ 100% ตรงเนี้ยครับมาเปิดสัญญาณ short ก็คือใช้ตัวถ้าใครเคยทำตัวใน Binance นะก็คือตัว Coin M Future เปิดสัญญาณ short ครับเพื่อจะเล่นลงนะครับเพื่อจะเล่นลงเพราะคือถ้ากราฟมันลงมาอย่างน้อยๆผมเอา BTC เนี่ยประกันความเสี่ยงไว้แล้วว่าถ้าลงมาเนี่ยมูลค่าผมไม่ตกเยอะแล้วก็ผมจะได้เหรียญ BTC คืนมาแทนนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าต่อให้ราคามันพุ่งขึ้นโดน stop loss ผมออกไปสิ่งที่ผมจะลดคือจะเป็นการลดเหรียญ BTC ของผมนะครับแต่ว่าก็จะลดในขอบข่ายประมาณ 10% เนี่ยสมมุติว่าเนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูคืออย่างนี้สมมุติว่าถ้าผมราคาตอนนี้ถ้าราคาอาจจะขึ้นกลับมาสมมติว่าเด้งโซนนี้ใช่ไหมครับเด้งโซนประมาณ 22,000 แล้วขึ้นมา retest แถวๆประมาณ 24,000อ่ะเนี่ยก็จะมีดูแนวรับนะเห็นปะจะมีแนวรับอยู่ประมาณ 24,000 มีแนวต้านอยู่เนี่ย 24,000 สมมติว่าตรงนี้ผมก็จะวัดเลยว่าเฮ้ย จุดนี้ กับจุดนี้เห็นป่ะห่างกันเท่าไหร่ครับ 5% นะครับห่างกัน 5% นะครับห่างกัน 5% หมายความว่าถ้าสมมุติว่า ผมอาจจะเอา 10% ของผมก็คือ 1 BTC มานะครับ ถ้า 5% แล้วผมใช้ leverage คูณ 10 เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าตรงเนี้ยของผมอะเวลาที่ผมเสียก็คือ 5% คูณ 10 ใช่ป่ะก็จะเป็น 50% หมายความว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าผมโดน stop loss นะครับ ผมจะเสียหายประมาณเท่าไหร่ผมจะเสียหายประมาณ 0.5 BTC ก็คือเงินจะหายไป 0.5 BTC แต่เนี้ยสำหรับผมถ้าผม 1.5 BTC อาจจะดูเยอะไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวอาจจะไปลองปรับความเสี่ยงดูอาจจะใช้ leverage น้อยลงครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ากราฟมันมีการปรับตัวลงมาต่อเนี่ยนะครับดีดลงยาวๆเนี่ยอย่างน้อยๆมูลค่าของพอร์ตผมมันยังอยู่ sustainable อยู่คือยังโอเคอยู่ไม่ได้ลดแต่ว่าผมจะได้เหรียญเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมากกว่านะครับจะเห็นจริงแต่ว่าอันนี้ผมคิดให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันทำแบบนี้ได้กรณีที่ใครอยากจะถือเหรียญไว้เฉยๆแบบผมนะแต่ก็ถ้าจะเล่นโอกาส short ตัว USDT ไหมเดี๋ยวอาจจะไปเล่นใน time frame เล็กเอานะครับไปเล่นใน time frame เล็กเอาก็ช่วงนี้มองว่า กราฟเนาะตอนนี้ ลงมาครับอย่างตัว1ชั่วโมงเนี่ยนะครับ1ชั่วโมงนะปัจจุบันนะก็คือลงมาในเขต oversold แล้วนี่ครับนี่เนาะ oversold เรียบร้อยแล้วนะครับลงมา23นะครับเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นคือสัญญาณการกลับตัวนะครับสัญญาณการกลับตัวยังไม่มีนะครับสัญญาณการกลับตัวยังไม่มีดังนั้นเนี่ยเรารอนะครับถ้าใครจะเล่นในการเล่นเด้งเล่นสั้นในช่วงเนี้ยรอสัญญาณการกลับตัวนะมันอาจจะเป็นการเด้งสั้นนะครับกลับไป retest ประมาณ 24,000 ครั้งนะครับอันนี้ก็บอกให้ดูในส่วนของภาพใหญ่ของผมนะก็คือจะเป็นการมองลงอยู่คือก็มองลงมาตลอดนะครับมองลงมาตลอดเพราะว่าผมบอกแล้วว่าชุดนี้ก็คือไม่ได้แบบมันขึ้นก็จริงแต่ว่าชุดนี้ผมไม่ได้มั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ทีเนี้ยในกรณีที่เป็นขึ้นนะครับก็ยังต้องเผื่อมาสมมติเราไม่มีใครรู้อนาคตถูกไหมครับเราไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้ากรณีที่มันต้องขึ้นจริงๆอย่างน้อยๆผม stop loss ไว้โอเคละนะครับเนาะก็แล้วเราก็ไปเล่นหน้าขึ้นผมก็ถือ BTC ของผมเฉยๆขึ้นไปนะครับก็มูลค่าก็ไม่ได้ตกอะไรมากนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ BTC ตัวต่อมาครับ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยต้องบอกว่าถ้าก่อนหน้าเนี่ยใครได้ดูคลิปที่ผมสอนเรื่อง The Merge นะครับใครยังไม่ดูสามารถจะย้อนกลับไปดูได้นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจในส่วนของ The Merge เนี่ยผมสอนเอาไว้หมดเลยนะครับน่าจะเก็ตกันทีนี้ในตัว The Merge เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผมก็มีพูดถึงเรื่องกราฟไปด้วยว่าเฮ้ยณปัจจุบันเนี่ยคนค่อนข้างจะให้ราคา The Merge กันมากแล้วก็จริงๆเราเดินทางนะครับกราฟเนาะเดินทางมาสู่แนวรับนะครับสำคัญแล้วนะครับนี่เนาะแนวรับแนวต้านสำคัญคือบริเวณประมาณ 2,000 เหรียญเนี่ยช่วงโซนเนี้ย2,000 กว่า 2,900 เนี่ยมันเป็นโซนรับสำคัญในภาพใหญ่คุณเห็นไหมราคามีการเด้งไม่ผ่านเด้งไม่ผ่าน ลงมา test ไม่ผ่าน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  เห็นป่ะช่วงนี้มีการสะสมพลังอีกเป็นช่วงแนวรับอีก คือพอมันชนช่วงเนี้ยปกติมันมักจะย่ออยู่แล้ว ไหนป่ะเพราะว่ามันเป็นเชิงประวัติศาสตร์มันมีมานานนะครับอ่ะทีนี้พอมันเริ่มย่อเนี่ยเราก็มาดู หลายคนก็มองว่าเอ้ยถ้าย่อเนี่ยนะครับถ้าย่อเนี่ยเราสามารถจะเล่นตรงไหนได้บ้าง ถ้าย่อเนี่ยเราสามารถจะเล่นเด้งตรงนี้ขึ้นไปได้ไหมอ่ะก็รอก็ได้ถ้าเล่นเด้งจะเล่นเด้งตรงนี้ แต่สรุปนะครับ ย่อแล้วก็หลุด trend line เห็นปะ ย่อแล้วก็หยุด trend line นะครับพอหลุดลงมาแบบนี้เนาะก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูแล้วว่าเฮ้ยหลุด trend line ในภาพใหญ่เนาะเนี่ยเราลาก trend line แบบนี้เห็นปะ ปึ๊บเห็นปะ เนี่ยเราอ้างอิงจาก2เส้นนี้นะเห็นปะเนี่ยช่วงนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันหลุดชัดเจน นะครับมันหลุดชัดเจนนะครับพอหลุดลงมาแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องมาตามต่อคืออะไร สิ่งที่เราต้องมาตามต่อก็คือเฮ้ยมันจะลงมาแนวรับไหนได้บ้างนะครับตอนนี้จะมีทั้งหมด3แนวรับนะตอนนี้จะมีทั้งหมด3แนวรับที่เราเห็นในภาพว่าเอ้ยถ้าเรายังมองกราฟเป็นขาขึ้นอยู่ มันจะมี3แนวรับคือกรณีที่กราฟลงมาแถวแถวโซนประมาณ 2,600 เอ้ย1,600นะครับแล้วก็ประมาณ 1,427 นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งคือจะเป็นโซนที่ผมมองว่า ถ้าต่ำกว่านี้คือโครงสร้างจะไม่สวยแล้วแหละคือ 1,247 นะครับจะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นโซนของ sideway ก่อนหน้านี้เนี่ยครับเราจะมี sideway ช่วงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นโซนนะเรามองไว้3แนวถ้าเกิดว่าใครจะแบ่งไม้ก็ลองแบ่งดีๆนะครับหรือจะใช้แนว Fibo ก็ได้นะสมมติว่าแนว Fibo ก็ลากจากจุดต่ำสุดตรงนี้เนาะขึ้นมาจุดสูงสุดก็ลากครับปั๊บ นี่เนาะเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีแนวตรงไหนบ้างครับก็อาจจะเนี่ยปรับใหม่ก็ได้สมมุติว่าตรงเนี้ยอาจจะมองว่าเตี้ยไปใช่ไหมมองว่า50 61.8 78 6มันก็จะใกล้ๆเคียงกันเห็นปะ จะมี3แนวเหมือนกันก็ลองบริหารดูลองวางแผนดูนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่อยากให้โครงสร้างมันเสียนะครับควรจะอยู่นี้แต่ถ้าโครงสร้างเสียคืออะไรครับโครงสร้างเสียคือกราฟเนี่ยมีการหลุดและหลุดโลแล้วซึ่งก็มองว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะเนาะการหลุดโลก็เป็นสิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดนะครับเพราะหลุดโลจริงๆเนี่ย Ethereum จะมีแนวรับตรงไหนบ้างครับหลุดโลอีกทีก็คือแนวรับจริงๆจังๆก็จะมีที่ประมาณ400เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากเอาไว้เนาะแต่กราฟถ้าดูเชิง Elliott เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าไอ้กราฟมันก็จะเป็น1 2นะครับ3 4 5ป่ะ1 2 3 4 5นะครับชุดนี้ลง A B C นะครับชุดนี้ลง A B C นะครับเนาะ A B C ชุดนี้จะเป็นลักษณะของการขึ้นอะไรครับขึ้น1นะครับ ขึ้น1 2 3 4 5ได้อยู่ นะครับได้อยู่นะแล้วก็นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็อีกเรื่องประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของ The Merge นะครับ The Merge เนี่ยอยากจะให้ระวังนะครับก็จะเกิดขึ้นในวันที่16เดือนหน้าแล้วอยากจะให้ระวัง เรื่องของ Sell on Fact มั่งนะครับ Sell on Fact เนี่ยก็คือสำคัญมากหลายๆครั้งที่มันจะมีการอัปเกรดอะไรเนาะเราเคยเจอกันในหลายเหรียญแล้วใช่ไหมครับเราเคยเจอกันในเรื่องของ XRP เราเจอกันในเรื่องของ ADA อะไรอย่างเงี้ย หลายๆครั้งที่มันมีการอัปเดตอะไรใหม่แบบเนี้ยคนมักจะไฮเพราะว่ามันอยู่ในจุดสนใจมี story มีอะไรให้ศึกษากันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องของราคาบางทีมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ story นั้นนะครับเราอาจเจอการ sell on fact หรือว่าการขายอัดหน้านะครับในวันที่เมา อย่างหลายๆคนที่ฟังแต่ข่าวแล้วก็ฟังแต่คนอื่นไม่ได้มี call ชัดเจนของตัวเองเข้าไปซื้อกัน นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องรู้ไว้นะเรามีประวัติศาสตร์ให้เห็นกันหลายรอบนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆ2กราฟ BTC กับ Ethereum นะครับยังไงก็เพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจในส่วนของคอร์สเรียนนะครับก็สามารถที่จะดูรายละเอียดในที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับมีทั้งคอร์สที่เป็นคอร์สพื้นฐานกับตัว future นะครับเนาะเผื่อใครอยากจะเทรดกันในช่วงนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เทรดสนุกเพราะว่ามันมีความผันผวนของกราฟเยอะนะครับเนาะในหลายคนที่เป็นสายเทรดเองค่อนข้างจะชอบกันแต่ว่าสายที่เป็นสายถือเฉยๆก็อาจจะ ต้องเรียกได้ว่าอะไรดีต้องออกจากตลาดไปพักก่อนแล้วก็ใจเย็นๆนะครับอาจจะถือรอไว้นะครับพวกเนี้ยถ้าเราจะถือเนาะถามว่าถือได้ไหมนะครับถ้าราคาดีนะผมแนะนำว่าถือได้เหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยนะครับก็จะเฉลี่ยไม้เข้าอยู่แล้วถูกป่ะคือเราจะไม่ได้แบบไปซื้อไปดอยอะไรเยอะแต่คนที่ดอยมาผมต้องบอกนะดอยราคาไกลๆเนี่ยลำบากพอสมควรเพราะกว่าที่ราคามันจะกลับขึ้นไปเนี่ยคนอื่นเขาได้กำไรกันเยอะแล้วเราอาจจะเจอการเทใส่หน้าก่อนที่ราคาจะไปถึงราคาเราก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดเลยว่าเวลาที่เราเล่นอะไรพวกนี้ต่อให้เราจะใช้เทคนิคในการเทรดจะมี stop loss หรือไม่มีสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการเทรดในจุดที่เราได้เปรียบนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเป็นสาย VI หรือว่าสายที่เน้นว่าไอ้นี่มาคุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่า safety of margin ถูกปะอย่างคนที่เขาปกติเลยอะ safety of margin คืออะไรอย่างในหุ้นของหุ้นคือจะรู้ดีสมมติว่าหุ้นนี้ถูกประเมินราคาไว้40 บาท นะครับราคาเนี้ยเขาบอกว่า40 บาทซื้อได้ ราคาเนี้ยคือ value ของมันละ ประเด็นคืออยู่ดีเขาจะสนใจไหมว่ามัน40 บาทจริงๆเขาจะต้องซื้อของที่มัน under value คือเขาอาจจะลดมาอีก 20% ของ40 บาทอาจจะต่อราคาเรียกว่าการต่อราคาแล้วก็แบบว่าทำเป็น safety of margin ครับคือให้มันต่ำกว่า40ให้ได้คือรอซื้อที่ต่ำกว่า40ให้ได้นะครับแล้วก็แบ่งไม้เฉลี่ยลงมานะครับในหุ้น crypto เราไม่ได้มีพวก fair value แบบในหุ้นใช่ไหมครับแต่ว่าใน crypto เนี่ยเราอาจจะดูได้จากอะไรเอ่ยจากราคาที่เป็นราคาที่เขาเรียกว่าอะไรดีเป็นแนวรับสำคัญหลายๆที่นะเนี่ยอย่างเช่นกรณีนี้ใช่ไหมครับเนี่ยกรณีนี้อาจจะวางไว้เนี่ย50 61.8 71.6 81.7 เป็นปกติของแนวฟิโบอาจจะแบ่งไม้มารอไว้เลยก็ได้ว่าแนวรับไหนเป็นอะไรยังไงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะ สำหรับใครที่สนใจตัวคอร์สก็ลองดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ